ชีวิตใหม่ของน่อวา เด็กผู้หญิงที่กำลังนั่งอยู่ริมหน้าต่างคนนี้ชื่อว่าน่อวา เธออายุสิบขวบ และอาศัยอยู่กับพ่อในบ้านเช่ากันเพียงสองคน ส่วนแม่ของเธอมีครอบครัวใหม่ พ่อของน่อวาชื่อจอเว มีอาชีพเป็นพนักงานบริษัท เมื่อเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า และมีพนักงานในบริษัทติดโควิด ทำให้นายจ่อเวตัดสินใจกลับบ้านเกิดพร้อมกับลูกสาวของเขาคือน่อวานั่นเอง หลายชั่วโมงผ่านไป รถได้วิ่งออกนอกเมืองเข้าสู่ป่าใหญ่ ที่ข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ เสียงนกร้องเจื้อยแจ้ว ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ป่าที่นี่ยังคงอุดมสมบูรณ์ ไม่นานรถก็แล่นเข้าสู่หมู่บ้าน และเขาไปจอดที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง นั่นก็คือบ้านของปู่พือโด้ ปู่พือโด้ก็คือพ่อของจอเวนั่นเอง และจอเวก็ตะโกนเรียกพ่อของเขา
พ่อครับ พ่อ ผมมาถึงแล้วครับ
จอเวตะโกน
เออ ลูกเอ้ย พ่ออยู่นี่
ปู่พือโด้ขานรับพร้อมกับเดินถือตะกร้าที่มีผลไม้ต่างๆอยู่เต็มตะกร้า
สวัสดีครับปู่
น่อวาพูดพร้อมกับยกมือขึ้นไหว้คนที่อยู่ตรงหน้า ปู่ลูบหัวน่อวาอย่างเอ็นดูพร้อมกับพูดว่า
เออ ลูกเอ้ย มาเหนื่อยๆ ขึ้นไปพักผ่อนบนบ้านก่อน
พ่อครับ ผมกับลูกจะขอกลับมาอยู่ที่บ้านสักพักนะครับ
จอเวพูดขึ้น
ได้สิลูก กลับมาอยู่บ้านเรา ที่นี่ยินดีต้อนรับลูกเสมอ รอให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อน แล้วค่อยกลับเข้าไปทำงานในเมือง
ปู่พือโด้บอกกับลูกชาย ในระหว่างที่พ่อคุยกับปู่อยู่นั้น น่อวาก็ขอออกไปเดินเล่นนอกบ้าน ชมบรรยากาศในสวน เมื่อตกเย็น หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อย ทุกคนก็แยกย้ายเข้าไปในห้องของตัวเองเพื่อที่จะได้นอนพักผ่อน น่อวาตื่นเช้าพร้อมกับได้กลิ่นหอมของอาหารออกมาจากห้องครัว เธอรีบลุกไปอาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟัน เมื่อแต่งตัวเสร็จ เธอก็พบว่าพ่อกับปู่นั่งรอเธอพร้อมกับกับข้าวที่มีอยู่เต็มโต๊ะ
โอ้โห กับข้าวหน้าตาน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
น่อวาพูดขึ้น
ถ้าน่ากินก็กินเยอะ ๆ เลยนะลูก เพราะเป็นของที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย
ปู่พือโด้บอกกับน่อวา
ลองกินข้าวเบ๊อะดูสิลูก อร่อยนะ
พ่อบอกกับน่อวา แกงข้าวเบ๊อะ เป็นอาหารที่มีประวัติเล่ากันว่า วันหนึ่งมีข้าวสารเหลืออยู่น้อย เกรงว่าจะไม่พอกิน จึงใช้วิธีการไปเก็บเอาผักหลายชนิดที่มีอยู่มาปรุงรวมกับข้าวที่เหลือ ผลปรากฏว่าอาหารมื้อนั้นได้กินกันอิ่มทุกคน จึงเป็นที่มาของแกงข้าวเบ๊อะ ซึ่งมีความสำคัญต่อจิตใจทุกครั้งที่มีงานสำคัญ เช่น ปีใหม่ พิธีเรียกขวัญ ทำบุญต่าง ๆ ของชาวกะเหรี่ยง มักจะมีแกงข้าวเบ๊อะเป็นองค์ประกอบของอาหารมื้อดังกล่าวเสมอ ส่วนประกอบของแกงข้าวเบ๊อะประกอบไปด้วย หนึ่ง ข้าวสาร สอง เนื้อสัตว์ สาม ผักต่าง ๆ สี่ เครื่องแกง ขั้นตอนการปรุงแกงข้าวเบ๊อะ หนึ่ง นำน้ำสะอาดเทลงหม้อแล้วต้มให้เดือด สอง นำข้าวสารใส่ลงในน้ำเดือดต้มทิ้งไว้สักระยะ สาม นำเนื้อสัตว์ที่เตรียมไว้เทลงไปจนกว่าข้าวและเนื้อจะเปื่อย ระหว่างนี้ให้คนสม่ำเสมอ สี่ นำผักใส่ลงไปในหม้อหมั่นคนเป็นระยะระยะ อย่าให้ก้นหม้อไหม้ ห้า ใส่เครื่องแกงและเครื่องปรุง ต้มต่อไปอีกสักระยะ หก เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกัน ยกหม้อลงสักพักครู่ แล้วตักใส่ถ้วยพร้อมรับประทานได้ หลังจากกินข้าวเสร็จ นายจอเวได้ไปช่วยงานของหมู่บ้าน ส่วนปู่พือโด้และน่อวาก็เข้าไปในสวนที่เต็มไปด้วยผักผลไม้หลากหลายชนิด
ว้าว ผลไม้เยอะจังเลยครับปู่
น่อวาพูดขึ้น
ปู่ก็ปลูกไว้หลายๆอย่าง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปขอเขาหรือไปซื้อกิน อีกอย่างหนึ่งพืชผักผลไม้ที่ปู่ปลูกทั้งหมดนี้ก็ปลอดสารพิษทั้งนั้นเลย
ปู่ตอบ
ปู่เก่งจังเลยค่ะ สุดยอดไปเลย
น่อวาพูดต่อ
ปู่ไม่ได้เก่งหรอกลูก ปู่แค่ทำตามเกษตรทฤษฎีใหม่ของรัชกาลที่เก้าของเรา
แล้วมันเป็นยังไงเหรอคะปู่
เกษตรทฤษฎีใหม่เป็นการจัดสรรที่ดินและแหล่งน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยจะแบ่งที่ดินออกเป็นสี่ส่วน ส่วนแรกเป็นการกักเก็บน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่สองเป็นการปลูกพืชผักผลไม้และไม้ยืนต้นต่างๆอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่สามเป็นการปลูกข้าวอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่สี่สำหรับที่อยู่อาศัยของเราอีก สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะปู่
เช้าวันต่อมา ปู่พือโด้และนายจอเวได้เข้าไปหาเพื่อนบ้าน นั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับทิศทางผลผลิตของปีนี้ สวนการเกษตรที่ให้ผลผลิตดีและสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน และวางแผนที่จะเก็บเกี่ยวข้าวและการดำนาในปีต่อ ๆ ไป สองสัปดาห์ต่อมา น่อวาต้องไปโรงเรียนที่นี่เป็นครั้งแรก โดยมีจอทูมายืนรอหน้าบ้าน จอทูคือเพื่อนบ้านของน่อวา เขาเป็นเด็กชายที่เก่งและฉลาด และเป็นที่รักของเพื่อนๆ และผู้ใหญ่
หนูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
น่อวาไหว้ปู่และพ่อ
ตั้งใจเรียนนะลูก
พ่อบอกน่อวาและจอทู
สวัสดีครับ
จอทูลาไหว้ผู้ใหญ่ ทั้งสองเดินไปโรงเรียนพร้อมกับเพื่อนคนอื่น ๆ ในหมู่บ้าน ซึ่งที่นี่เวลาไปโรงเรียนเด็ก ๆ จะเดินเท้ากันไป ระหว่างทางก็พูดคุยถามไถ่กันไปอย่างเพลิดเพลิน โรงเรียนที่นี่เป็นโรงเรียนในราชูปถัมภ์ มีอาคารเรียนสองอาคาร มีสนามเด็กเล่น โรงอาหาร ที่นี่มีนักเรียนไม่ถึงหนึ่งร้อยคน เพราะมีถึงแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก และเด็กในหมู่บ้านก็มีไม่เยอะ ส่วนคุณครูจะมาจากในเมือง เมื่อถึงเวลาย้าย ครูเขาก็จะย้ายกลับไปอยู่บ้าน แล้วครูคนใหม่ก็มาแทน เป็นแบบนี้เรื่อย ๆ หลังโรงเรียนมีแปลงเกษตรปลูกผักปลอดสารพิษที่นักเรียนและศูนย์เกษตรได้ปลูกร่วมกัน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นอาหารกลางวันให้แก่โรงเรียน หลังโรงเรียนเลิก น่อวากลับไปบ้านเปลี่ยนชุด แล้วเดินเท้าไปสวนหลังบ้าน เพื่อที่จะไปเก็บผักผลไม้ในสวนของปู่ที่มีผักผลไม้หลากหลายชนิด พอถึงในสวน น่อวาก็เข้าไปเก็บผักในสวนที่ปู่ได้ปลูกไว้ เพื่อที่จะเอากลับไปให้พ่อกับปู่ทำอาหารในเย็นนี้ และเก็บผักอีกส่วนไว้สำหรับทำอาหารเลี้ยงชาวบ้านที่จะมาช่วยปู่พือโด้ดำนาปลูกข้าวในวันพรุ่งนี้ เมื่อเก็บผักเสร็จทั้งสามคนก็ช่วยกันนำผักมาทำอาหารและทานข้าวด้วยกันอย่างมีความสุข หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านต่างก็พากันมาช่วยปู่พือโด้ดำนาปลูกข้าว ในระหว่างที่ดำนาก็มีการร้องเพลงและพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน เมื่อได้เวลาพักกินข้าว ทุกคนต่างพากันนั่งล้อมวงกินข้าวกัน และพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวของตัวเอง โดยกับข้าวในวันนี้มีหลากหลาย ซึ่งได้มาจากสวนของปู่พือโด้นั่นเอง น่อวารู้สึกมีความสุขมากที่ได้อยู่กับพ่อและปู่ เธอรู้สึกหลงรักวิถีชีวิตที่นี่ มีป่า มีภูเขา มีแม่น้ำ มีเพื่อนที่ดี จนเธอลืมคิดถึงเมืองใหญ่ที่เธอจากมาไกล เธอรักที่นี่มากและรู้สึกอยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตลอดไป ข้อคิดที่ได้จากนิทาน ชีวิตที่มีความสุขไม่ใช่ชีวิตที่ดีพร้อมสมบูรณ์แบบ แต่เป็นชีวิตที่เราพึงพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ ความสุขเกิดขึ้นได้ที่ใจเรา